พรรคประชาชนเนี่ย มีปัญหาชีวิตนะ
ครับ
คือด้วยความที่เนี่ยเรื่อง Dream Team นึกว่าจะออกมาแล้วจะว้าวจะออกมาแล้วคนจะแซ่ซ้องหรือจะวัดกระแสกับทางภูมิใจไทยเนี่ยไปมาดูทรงแล้วมันก็ไม่นะ
เอาเป็นว่าที่ประกาศมา4ท่านเนี่ย เมื่อเทียบกับ3ท่าน
มันก็ยังไม่ได้มันก็ยังไม่
ของภูมิใจไทย คืออันนั้นคือเขาผ่านการปฏิบัติมาแล้ว
มันเห็น
นะแต่ตรงเนี้ยก็เป็นคนที่
มันก็อาจจะคนในแวดวงเขาที่จะรู้
เป็นคนในแวดวงที่คิดว่าน่า
แล้วมันก็เป็นวิธีคิดแบบเดียวกันใช่ไหม
ครับ
แต่นี้ถ้าเราดูเนี่ย การแคมเปญคราวนี้ของเขาเนี่ยมันเหนื่อยนะ คือเขาจะไปพูดเรื่องมีทหารไว้ทำไมเนี่ยเขาพูดไม่ได้ เขาจะไป เรื่อง1-2ก็ไม่เอา
ครับ
แล้วมันก็แล้วก็เรื่องรัฐธรรมนูญมันก็ยังอึมๆคึมๆมั่วๆซั่วๆอยู่แล้วคนจำนวนหนึ่งก็ไม่ค่อยอยากแก้ดูทรงแล้วจะไปกระทุ้งให้แก้เนี่ยก็ดูจะไม่ขานรับพอพูดเรื่องรัฐธรรมนูญทีไรเนี่ยชาวบ้านบอกว่ามันกินไม่ได้ทำไมคุณไม่แก้เรื่องปากท้องก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะนั้น
ครับ ครับ
มันขายไม่ได้อะแล้วพอขายไม่ได้อย่างนี้คุณพิธาเนี่ยหายตัวไปเลยไม่ปรากฏเลยในการเป็นผู้ช่วยหาเสียง
เป็นไปได้ไหมเนี่ยเมื่อเช้าผมอ่านในคอลัมน์ของ SPACEBAR เราเนี่ยนะ
เขาบอกอยู่เฉยๆอย่ามาเลย
ไม่ เขายังเผื่อไว้ตอนท้ายนะ
ยังเก่งก็ขึ้นสแตนพูด
เขาก็บอกว่าเอานะ
แต่ไม่ลงพื้นที่หรอก
พระเอกมักจะออกมาตอน
อ๋อ
ท้ายๆดูสิว่าตอนท้ายๆคุณพิธาจะออกมาไหม
แต่เนี้ยปัญหาที่ผมมองก็คือว่าเดิมที่ได้มาตั้งเท่าไหร่วะ14 ล้านเสียง
14 ล้านเสียงกลมๆบัญชีรายชื่อ
อ่ะ คือผมว่าฐานจริงๆตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่
เอาแบบ ไม่ขี้เหร่เนี่ย ครึ่งครึ่งพี่โก้นะแต่ไม่แน่ใจว่าครึ่งที่ว่านั้นเนี่ยจะเหนียวแน่นขนาดไหน
แต่ คือเดิมอย่างที่เคยวิเคราะห์ว่าเดิมเนี่ยมันมีกลุ่มคนที่เป็นอนุรักษ์สายอ่อนเนี่ย เขาเนื่องจากเรื่องลุงตู่เนื่องจากไม่มีตัวเลือกอย่างพรรคสีฟ้าในยามนั้นอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า คนจำนวนหนึ่งเนี่ยพอ
ก็อยากลองของใหม่ไงพี่โก้
ก็มาลองของใหม่อีกจำนวนหนึ่งก็ไปลองลุงตู่ รวมไทยสร้างชาติรอบที่แล้วใช่ไหมไอ้ตอนนั้นรวมในนามชื่ออะไรรวมไทยสร้างชาติ
ครับ รวมไทยสร้างชาตินี่แหละที่กำลังจะตัดหัวตัดอะไรกันอยู่ตอนนี้
เพราะนั้นตอนนี้เนี่ย สภาพการแล้วเนี่ยคือกลุ่มที่เคยเลือกพรรคส้ม แบบไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็น ถึงขั้น อยู่ในเส้นน่ะ
ครับ
คนพวกนี้
เขาสามารถที่จะ
เขาสวิงออกมาแต่ปัญหาที่ผมสนใจคืออะไรไหมจะสวิงไปไหนวะ
ยัง นี่แหละจะสวิงไปไหนก็ต้องดูไวด้วยพี่โก้นะ
ไปเพื่อไทยก็ไม่ไป เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ไปส้มเนี่ยเพราะ ไม่ยอมไปเพื่อไทยรอบที่แล้ว
ก็เลยต้องมาที่ส้ม
ก็เลยมาที่ส้มเพราะว่าไปฟ้าก็ไม่ได้ไป
ครับ ไฟฟ้าก็ดูเหมือนโอ้โหมันเป็น
ฮะ
ยิ่ง
ฮะ
อะไรเป็นอะไรไปก็ไม่รู้
ไป น้ำเงินก็ไม่เอา แล้วก็ไปแดงก็ไม่ได้
ครับ
สุดท้ายก็เอาว่าลองส้มดู
อ่า
แล้วทีเนี้ยไอ้กลุ่มเนี้ยจะกลับมา สวิงออกมาจะไปไหน
ผมตอบได้เลยนาทีเนี้ย
ฮะ
ไปสองที่
ฮะ
นะเห็นจากการเป็นสีน้ำเงินเข้มของภูมิใจไทย
ไม่สีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะผมว่าจะได้กลุ่มรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ
นะ คือ
ที่จะมาลงให้
นะ ให้ทางภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
นะเอาเป็นว่าภูมิใจไทยจะมีคะแนนเพิ่มและเป็นคะแนนเพิ่มที่ได้ไปจากไอ้7 ล้านเสียงที่หายไปตรงนี้และไม่รู้จะไปไหนและอีกส่วนหนึ่งอ่ะจะไปสีฟ้า
อืม
สีฟ้าที่ตอนเนี้ยเกือบจะ fever เหมือนกันเมื่อวานอยู่ภาคใต้วันนี้มาโผล่ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะหนุ่มมาร์กเนี่ย
ฮะ อ่า แล้วดูที่นครเมื่อวาน
นะ โอ้โห
ลาดแตกลาดแตก
นะ แล้วแปลว่าอะไรนะ
ตลาดแตก
อ๋อแหมเราคิดว่ามีเชื้อเขาด้วย ไม่ใช่เขยละนองเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ใช่มาโอ้เพราะตอนนี้สีฟ้าเนี่ยพอเอาคนรุ่นใหม่เข้าไปเยอะด้วย
ครับ
มันก็เลย มองในกลุ่มคนทำงานกลุ่มอะไรพวกนี้เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเว้ย
ครับ
แล้วก็ เคยทำงานมาแล้วในหลายๆคนนะหมายถึงว่าที่อย่างคุณอภิสิทธิ์คุณกรณ์อะไรพวกนี้นะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นตัวเลือกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
และไอ้วัย Gen Z เนี่ยพวก18 25ที่จะเลือกตั้ง ครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรก first vote
ผม ว่าคนกลุ่มนี้ เขาไม่ไปส้มทั้งหมดแล้ว
อ๋อก็มันไม่ร้อนแรงเหมือนเดิมแล้วไงตอนแรกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ นะนั่นก็คือเป็นประทับเลยเกิดมาปุ๊บมีสิทธิ์ครั้งแรกต้องไปที่นี่
นี่ คุณดูดิคุณดูแม้แต่พรรคคุณหญิงหน่อยยังมีน้องจินนี่นะ
โอ้นี่กระจายไปแล้ว
พรรคภูมิใจไทยก็คนรุ่นใหม่เยอะ พรรคสีฟ้านี่ไม่ต้องพูดถึง
ครับให
นะใหม่เพียบเลย
ม่ทั้งกทมเลย
เพราะนั้นมันกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าเอาคนรุ่นใหม่มาวัดกันเนี่ย
ก็มีกันทุกพรรค
ไม่น้อยหน้ากันนะ
นะ